สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights Kakao อีกครั้งครับก็วันนี้ครับ อ่ะเราจะมารีวิวครับไม่ได้มารีวิวตัวละครนะครับก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงครับอ่ะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ครับก็หลายตัวเลยทีเดียวครับอ่าแล้วก็นะครับ มีระบบนะครับ เพิ่มดาวนะครับนี่ครับ สามารถเพิ่มดาวสัตว์เลี้ยงได้นะครับอ่าสามารถฟิวชั่นได้นะครับ อ่านะครับ ก็ลองไป นี่ครับ ใช้กันดูแล้วแล้วกันนะครับ อืม นี่ครับก็ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันติดอยู่นี่ครับ ฟิวชั่นนะครับก็เอาสัตว์เลี้ยงมารวมฟิวชั่นแล้วก็ได้ตัวใหม่นะครับอืม ก็ประมาณนั้นนะครับผมคงไม่ฟิวให้ดูแล้วครับเปลือง <laughs> นะครับ อ่า นะหรือไม่ก็เพิ่มวิวเออเพิ่มดาวนะครับเพิ่มดาวก็ตอนนี้ถึงหกดาวนะบางตัวสามารถเพิ่มดาวได้ถึงหกดาวนะ ก็ลองไปทำกันดูครับใครที่ อ่ามีสัตว์เลี้ยงเยอะๆไปฟิลนะครับไปเพิ่มดาวนะครับ ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ อ่า ก็นี่ครับสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Seven Knight นะครับก็สามารถ ทำหกดาวได้ทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้ อ่านี่ของลูดี้ครับหกดาวนี่ของเดลลอนครับโอ้เดลโลนนะครับ อ่าหน้าตาดุเลยทีเดียว อันนี้ก็ลาเชลนะครับ ไก่น้อยใส่หมวก อ่านี่ก็คริสครับอ่านะครับ
난 네가 정말 미워.
อันนี้ก็เป็นสไปซ์นะครับหมาของสไปซ์นะครับตัวนี้อ่าเป็นของสไปซ์นะครับอันนี้ก็มาใหม่นะครับตัวนี้เพิ่มมาใหม่ นะครับ ก็เป็นของ เจฟนะครับตัวนี้อ่ามีชื่อว่าเมกิฟนะครับอ่าผมเรียกว่าเมกิฟไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ครับอันนี้เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็ อ่าเพิ่ม damage ให้ skill ประเภทโจมตี สามถึงห้า เป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลดบล็อกศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าดีทีเดียวครับเหมาะสำหรับสายโจมตี สามถึงห้า เป้าหมายนะครับอืมพวก skill สามถึงห้า เป้าหมาย นะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับตัวนี้ อ่า ก็ใครมีก็ลองไปใช้กันดูครับนี่ครับ น่าจะเป็นไดโนเสาร์แล้วไม่ใช่มังกรแล้ว <laughs> มังกรไม่มีปีกนะครับตัวนี้ อ่า ตัวต่อไปครับนี่ครับ เอลลินนะครับ อืมหมาของไอรีนนะ อืมหมาน้อยของไอรีนนะครับ ก็เพิ่ม damage ให้ skill เพศหนึ่งถึงสามเป้าหมายครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็เพิ่มโอกาสโจมตีสวนกลับให้ทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ อืม ลองเอาไปใช้กันดูครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีทีเดียว หนึ่งถึงสาม เป้าหมายก็หลายตัวนะครับส่วนมากจะ หนึ่งถึงสาม เป้าหมายนะครับ บางตัวก็สี่เป้าหมายนะครับ อ่านี่ครับใครที่มีทีมที่มี skill หนึ่งถึงสามเป้าหมาย ตัวนี้ก็เหมาะนะครับอืมเพิ่มไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมสวนนะครับอืมนะ ก็ลง น่าจะลงพวก ตีกิวนะครับตีมังกรอย่างเงี้ยครับ เอาเซยินมายืนนะครับ <laughs> เพิ่ม damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้ ก็ดีนะครับตัวนี้อ่าลองเอาไปใช้กันดูครับถ้าใครมีนะเปิดการ์ดได้นะ อ่านะครับต่อไปก็ เนี่ยครับเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวละครธรรมดาครับแน่นอนครับ ก็เริ่มจากตัวนี้เลยครับอ่ามาใหม่ครับโครครับอีกา นี่ครับ อีกาอ้าวบินไปไหนวะ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของซิเวียนะครับ ดูแล้วนะครับ อืมก็ เพิ่มโจมตีกายภาพนะครับเวทมนต์แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีมนะครับ เมื่ออยู่ในหอนะครับ หอชั้นใต้ดิน เออ นี่ครับอืมเมื่อคุณไต่ลงหอนั่นแหละครับ หอลงดินนะครับตอนนั้นนะครับ หอขาวนะครับตัวนี้นะครับอีกาตัวนี้เหมาะมากครับสำหรับคนที่ นะครับ ไต่ลงหอนะครับไม่ใช่ไต่ขึ้นนะครับ <laughs> ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มทั้งโจมตีกายภาพเวทมนต์แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีมเมื่ออยู่ในหอนะครับ อ่าก็ถือว่าดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับอ่าหอชั้นใต้ดินด้วยนะไม่ใช่หอไต่ขึ้น อ่าลองไปใช้กันดูครับตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับสำหรับคนที่ ไต่ลงหอครับซึ่งมันก็ได้ของดีเยอะนะตัวนี้นะครับ อืมแถมได้ดาวมาซื้อของ ก็ดีทีเดียวครับ อ่าลองเอาไปใช้ดูครับถ้าใครมีแล้วนะครับ อ่า ตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับ
우리 친구잖아.
ก็ อ่ะ ไอวานครับแม่หมาของอีวานครับดูบ้างหน้าผากก็น่าจะรู้ครับ อ่าดูหน้าแล้วค่อนข้างดุทีเดียวนะครับเอาเรื่องนะ เดินวนหาอะไรวะเนี่ย ก็ skill ของไอวานครับเพิ่มพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ cri damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ถือว่าดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับ เพิ่มทั้งพลังป้องกันและ cri นะครับอ่า ก็ลองไปใช้ดูครับถ้าใครมีนะครับ ใครเปิดได้แล้วนะครับ <laughs> อ่าก็ลงทีมให้เหมาะสมแล้วกันครับใครมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวนะครับ นะตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับ ตัวนี้ครับ พูดประจำตัวของคารินหรือเปล่าครับตัวนี้นะครับชื่อว่าคารินนะครับ อ่านะครับน่าจะเป็นพูดนะครับ ประจำตัวนะครับอย่าเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเลยครับแบบนี้ <laughs> พูดดีกว่า <laughs> นั่นแหละครับเพิ่มความแรงของ skill นะครับ ประเภทฟื้นฟูครับหรือว่า heal นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ลด damage รวมที่ทีมได้รับครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้นะครับ ถือว่าดีทีเดียวนะครับตัวนี้ พวกสาย heal นะครับ อืม นะเอาไปยืน <coughs> ก็ ลองดูครับลองใช้ดูครับว่าจะไปลง ตีกิวตีมังกรหรือว่า พี วี พี ครับ arena นะครับลองดูครับหรือว่าจะลงดันก็น่าจะดีนะครับตัวนี้นะครับนะ ลองดูครับเพราะมันลด damage ด้วยนะครับ ที่ทีมได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถือว่าดีทีเดียวนะครับตอนนี้ อ่ะตัวต่อไปครับหนูกระป๋องครับตอนนี้ ครับสัตว์เลี้ยงของ อย่าว่าสัตว์เลี้ยงนะหนูกระป๋องก็เป็น น่าจะเป็นของเล่นของเนียโบนะครับ ของเนียนะครับตัวนี้อ่านะครับ นะมันชื่อว่านิกกี้ครับหนูหนูน้อย นี่ครับเดินหาอะไรไม่รู้ นะครับ skill ของมันก็นะครับโจมตีทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสโจมตีสวนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ โจมตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับ ไม่ได้เพิ่ม โจมตีประเภท skill นะครับแค่โจมตีปกติก็ลองไปใช้กันดูครับ ก็ damage หนักๆก็จะนะพวกเซอินอย่างเงี้ยครับโจมตีปกตินะครับ เออโดนตีมาก็ตีสวนอย่างเงี้ยครับเออนะถ้าใส่ของสวนนะอ่าก็ถือว่าดีนะครับ อืมพวก damage สูงๆนะครับ อ่า ก็น่าจะเป็นเซอินนะครับ ลงตีหอตีมังกรลองดูครับนี่ครับตอนนี้ลองใช้ดูนะครับถ้าใครมีแล้วนะครับ อ่า ตัวต่อไปครับอืมน่าจะเป็น ของน้องยุยหรือเปล่าตัวนี้ <laughs> นะครับดูแล้วอืมนะ โซมิครับตัวนี้นะครับที่หกดาวนะครับ ดูเหมือนลูกแกะครับลูกแกะมีปีก แต่บินไม่ได้ครับเนี่ยบินได้นิดนึงนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็คือ ลด damage จาก skill นะครับประเภท fix damage ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห <coughs> แล้วก็ลด damage จาก skill ประเภทห้าเป้าหมายครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ ถือว่าดีมากนะครับตัวนี้ อืม ลด damage แบบ fix damage นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห fix damage คือ damage pure ๆนะครับ ตัวอย่างก็ skill บนอาริเซียนะครับ สามพัน นะครับอาริเซียเฮกนะครับ อ่า skill ของเซล่าหรือเปล่า สองพัน นะครับโอ้โหนี่ครับพวก fix damage ครับโดนก็คืออัดเต็มครับโดนเต็มๆครับ ไม่คิดค่าพลังป้องกันนะครับตอนนี้นะครับถือว่าแรงนะครับ ซึ่งมีตัวนี้มาก็ลดได้นะครับแถม ลด damage จาก skill ประเภทห้าเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับตอนนี้ห้าเป้าหมายก็มี อ่ะเทพกระบี่นะครับ skill บน นะครับแล้วก็ โซอีนะครับอ่า skill บน นะครับ เทโอ skill บนอย่างเงี้ยอ่านะครับเทพกระบี่ใครจะเอาลง arena วะ <laughs> นะครับอ่าก็ลองไปใช้กันดูครับตัวนี้ ผมถือว่าดีนะครับถ้าลง arena นี่ดีครับเจอทีมประเภทพวก fix damage ตัวนี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ อืม ก็ลองดูครับสำหรับโซมิครับ น้องแกะ อ่ะตัวต่อไปครับตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตุ๊กตาของลีน่าครับตัวนี้ นะครับดูแล้วนะตุ๊กตาล้มลุกครับเอียงไปเอียงมาแบบนี้นะครับ อืม ก็คือนีน่าครับตัวนี้ชื่อว่านีน่านะครับ อ่าก็ skill ของมันก็คือเพิ่ม damage รวมนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าดีนะครับเพิ่ม damage แล้วก็ ทำให้ศัตรูโดนโจมตีแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีทีเดียวครับตัวนี้ นะถือว่าโหดเลยนะ เออนะครับลง arena น่าจะดีครับตัวนี้นะครับ อืมเพิ่ม damage รวมให้ทีมด้วยครับ อ่าทำให้ศัตรูโจมตีแรงขึ้นนะครับ ก็ ตัด S ออกก็เอาตัวนี้ลง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็น S แล้วนะครับเออ ก็เอาไปยืนแทนนะครับโดน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับ อ่ะสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ก็หมดน่าจะหมดแค่นี้นะครับตัวเก่าผมไม่รีวิวแล้วก็ทำไปแล้ว นะครับ อ่าใครมีก็ ลองใช้ดูครับนะอ่าพวกนี้ก็สามารถทำหกดาวได้แล้วนะ อืม อ่าบางตัวก็ยังไม่ทำทำหกดาวยังไม่ได้ครับตอนนี้ นะครับอ่าก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงใครที่เปิดการ์ดได้นะครับ อืมส่วนมากก็หายากนะ <laughs> น่าจะหายากตัวมาใหม่มันหายากอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าใครมีก็ลองใช้ดูครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกดไลค์ subscribe ทุกคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ